เทพบดีสามองค์นี้ที่ดูงามเด่น ผู้ใดพบเห็น แปลกใจท่านใดกันหนอ สื่อความหมายสัญลักษณ์ชาวกสร จำไว้บอกต่อว่าเป็นเรื่องราวเทพของชาวแรงงาน เทพองค์กลางเรื่องรองสีทองอารามเปรียบรัฐบาล บริหารบ้านเมืองนานมา ถือพระขันปกป้องคุ้มครองประชา ปกปักรักษาสร้างความเป็นธรรมนำความรุ่ง
กสรคุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน
กสร บริการแรงงาน และผู้ประกอบการด้วยความเต็มใจ